คณะกรรมการแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยนะคะ หนูชื่อว่าน้องกะเพราไม้ทองคำนะคะ ในวันนี้นะคะน้องกะเพรานะคะ ได้รับความเมตตาจาก ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ได้มาร้องเพลงในเวทีนะคะ ต่อไปค่ะบทเพลงต่อไปนะคะ ได้แก่บทเพลงบังเอิญบันไดค่ะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ปรบมือดังๆให้น้องกระเพราสาวน้อยร้อยลีลา
ชา
จะได้สมญานามใหม่นะฮะ
ชา เอาไปไปไป ชา คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยเรายังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขามีถูกไหมอะ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายอะมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ชะ ตัวจริงไม่ตกปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยได้แอบมือถือแต่เราน่ารึและสวยแบบของแท้ ภายอีสิว่าบ้านนอกกะสร้างเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้านารถแห่ ภายบุรีมากาแล้วแต่นอสนอแค่ อาตัวแม่เสียง ชา สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้อีกรอบนะจ๊ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ชะ เจ้าแม่พึ่งงามเนาะเจ้าแม่พึ่งงามเนาะเจ้าแม่พึ่งงามเนาะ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  ก็จบ